สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Non NGT นะครับ และวันนี้เรามาอยู่ในเกม Forza Horizon ห้า นะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนแนวกันเล่นนะครับ แวะมาขับรถสักหน่อยครับ นี่รถที่เราจะมาขับในวันนี้ก็คือ Nissan Skyline นะครับ อาร์ สามสี่ นี่ผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะรู้จักเป็นอย่างดีอะคันนี้ครับ โอเค เอาอ๋อนึกว่ายังไม่ไม่มีรถนะครับ มาเรามาขับรถกันบ้างครับ ผมก็ไม่ได้ขับมานานละ เอ้ย เอ้ย เอ้า ไอ้เหี้ยปรับเสียงอยู่มึงขับตรงกูเหรอ เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตปรับเสียงเกมนะครับ มัน มันน่าจะดังไป Audio น่าจะปรับอันนี้ ต้องฟังเสียงเครื่องนะ คือเสียงเครื่องดีไหมโอเค น่าจะ เฮ้ย มันน่าจะเบาไปครับ เผื่อท่านผู้ชมอยากฟังเสียงรถนะ อ่ะ ปรับสักเจ็ดสิบกำลังดี โอเค มา ผมนี่ผมว่าขับไม่ค่อยเก่งนะ โอ้ย โอเค โอ้ย ดิฟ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 เฮ้ย อุ้ย โอ้ย แม่งชนอย่างนี้
Okay, Dingo.
มาท้าแข่งนะ มา
You've just challenged a driver to a head-to-head.
อ๋อเอ้ย รถดิฟเขาเขาบ้านไปแล้ว เอ้ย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 
Yards. Turn left.
โอเค มานี่เมื่อกี้ผมท้าแข่งกับรถคันเมื่อกี้นะครับ
Turn left.
นี่ต้องไปตามเส้นทาง แต่เราขับรอเส้นทางได้ไงครับ โอเค โอเค อ๋อ ต้องปรับความชินนะครับ ผม ผมไม่ได้ไม่ได้เล่นนานนะเกมรถอ่ะ เฮ้ย เอาจะแหกโค้งมาทางไหน เฮ้ย เฮ้ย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  โอเค เหมือนไอ้นั่นจะตามเราไม่ทันเลยว่ะ เพราะเราขี้โกงครับ แหกโค้ง ดิฟดิฟดิฟโอ้โหสวยงามครับ ทำไมมันชิวๆจังวะ มาดูแมปดิ เราไปแข่งดีกว่าครับ เอาเป็นตรงนี้แล้วกัน ขับย้อนกลับไป
Turn around when it is safe to do so.
อ๋อดูอะไรว่าดูมุมข้างได้ด้วยครับ เฮ้ย ผมว่าลดเสียงหน่อยดีกว่า แม่งดังเกินครับ โอเค หกสิบ น่าจะกำลังดี โอเค เสียงเครื่องเบาครับ เออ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 มันเดียวยากจังวะ
Brutal. Twelve down. Remind me to never
โอ้โหถ้าผมไปแข่งจริงผมว่าผมที่โหลแม่งขับไม่ตรงเส้นทางถนนนะครับ แหกโค้งตลอดอะ
Turn left.
โอ้ยโอ้ยแหกโค้งอะรถพี่มันแรงเว้ย โอเคเดี๋ยว เสียงประมาณนี้น่าจะพอแล้ว คนดูน่าจะ น่าจะได้ยินเสียงผมละ เดี๋ยวเพราะว่าถ้าปรับเสียงดังไปเดี๋ยว เออลดหน่อยก็ได้ เพราะว่าเผื่อมันดังแล้วมันไม่ได้ยินเสียงผมครับ โอเคเอา โอเค มา ประมาณนี้ก็น่ากำลังดีครับ เอา เฮ้ยอันนี้ไม่ไม่รู้อันนี้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะคืออะไรไม่รู้โอเคมาแข่ง กูเราต้องเอานิสสันสกาลาลามาอยู่แล้ว นี่ อาร์ สามสี่ ไม่รู้ใช่ป่ะแต่คงน่าจะใช่แล้วครับ ง่ายๆไงรถเรา มันเท่สุดละเออแต่ผม เห็นมันมีวิธีแต่งรถนะนะ อาร์ สามสี่ ที่ทำให้เหมือนกับ ในฟาสสองครับ แต่คือโอ้โหแม่ง แต่งยากน่าจะแต่งยากน่าดูครับ น่าจะต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงอะ แต่ผมก็เลยขี้เกียจทำอะ มันถ้ามันแต่งก็คือมันมันน่าจะโคตรเท่ครับแต่ มันนานเนี่ย เราเอาแบบ แบบต้นฉบับอะไรคือแบบ ต้นตำรับก็คือรถมาแบบไหนแล้วก็ เอาแบบนั้นไปเลยครับเพราะถ้าไปแต่งมันวู้มันใช้เวลานานมาก มา เริ่มนะครับ ถ้าขับกากก็ก็อย่าโทษกันนะครับคนดู โอเค ครับนี่เป็นไงนี่ชนมากเลย เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว มีสิบสองคันเราอยู่ที่เจ็ดแล้วว่ะ โอ้ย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 ชนชน แม่งแหกโค้งทีไรผมแม่ง ยากเลี้ยวโคตรยากอ่ะ โอเคโอ้ยชนทุกรอบนะครับ ถ้าผมถ้าในชีวิตจริงแม่ง ถ้านี่ไม่ใช่รถเราแล้วไปยืมคนอื่นมานี่ค่าเสียหายน่าจะหลายล้านนะครับขับชนชิบหายเลย อยู่ที่หกผมต้องตามไม่ทัน ผมว่าตอนเลี้ยวผมต้อง ผ่อนคันเร่งมากนะแม่งกด เหยียบอย่างเดียวแม่งเลี้ยวยากครับ โอเค อยู่ที่เจ็ดป่ะ ต้องเข้าเส้นชัยให้ได้สามรอบครับ อันนี้น่าจะรอบแรกอะ วนกลับมาที่เดิมโอเครอบสองแล้วรอบนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่งมัน ไปไกลแล้ววะ นี่เราดิฟดิฟแบบนี้แม่งไงชนเอาโอ๊ยเอาชิบหายปีกหลุดไปแล้วครับ โอ้โหความเท่เราหายไปแล้วอันนึง แหกโค้ง เนี่ยโดน return ครับ โอเคเรากด กลับไปไกลๆเลยเราจะได้ ตั้งตัวใหม่ได้ครับ กดกดอะไรวะ โอเคกด X โอเคเนี่ยได้อยู่ ที่ห้า ขอหนึ่งในสามก็ยังดีครับ จะได้หรือเปล่ายังไม่รู้นะอยู่ที่ห้าอยู่ตอนนั้น โอเคแล้วขับไปโอ้ย แหกโค้งนะแหกโค้งก็โอ้ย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  โอเค เฮ้ยแต่ที่หนึ่งถึงสี่แม่งอยู่ติดกันว่ะถ้าเรา ขับดีเรามีโอกาสแซงได้สี่คันนะครับ เออแล้วไอ้ Forza ห้าเนี่ย ถ้าเรา ขับออกนอกเส้นทางที่ ที่มันกำหนดให้เนี่ยมันจะได้กลับไป return แบบที่ผมกดไปนะครับ เดี๋ยว ทำให้เห็นภาพเนี่ยแบบว่า เนี่ยต้องกลับเขาเรียกว่า reverse เออ reverse นะฮะ แล้วก็ต้องรีกลับไปเพราะมัน ตามกฎคือห้ามขับออกนอกเส้นทางแต่ถ้าเราไม่กดถ้าเราไม่กด reverse กลับมาก็ได้นะแต่คือ เหมือนเราจะเสียเวลาคันอื่นก็จะแซงเราไปครับถ้าเรากดนี้เหมือนเราย้อนเวลา ตีเบียดอีกคันอีกคันข้างๆแม่งนะครับ โอ้โหรถกระจกล้าไปหมดแล้ว นี่จะจะแตกกันไหนนะ โอ้ยชนแหลกเลย โอเคเลี้ยวแบบนิ่มๆนิ่มๆนิ่มๆก็บ้าแล้ว โอ้ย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 เฮ้ยโดนแซงเอ้ยชิบหายอยู่ที่สี่อะ พวกนี้แม่ง กลับก่อนครับเดี๋ยวโดน reverse กลับมาแน่นอน โอเค อือหือแม่งไอ้แค่ อ้าวไม่โดนกลับทางนั้นนะครับสวยเลย โอเคเลี้ยวมาได้ ขอที่หนึ่งในสาม ได้ไหม ไม่ได้ได้ว่ะท่านผู้ชมโอ้โห ที่สี่ มันเลย น่าเสียดายครับได้ที่สี่ มาเราจะ แก้ตัวอีกรอบ กด restart อ่ะ รอบนี้ เราคงน่าจะคุ้นชินกับเส้นทางมากขึ้นนะครับ น่าจะได้อยู่ เหมือนเดิมขอหนึ่งในสามครับ ที่สี่มัน ไม่ได้ถ้วยรางวัลนะครับ แต่บางใช่ไหมมันไม่มีถ้วยเดี๋ยวเออพูดไปเรื่อยครับ โอเค เออแต่เหมือนถ้าขับถ้าเราลักไก่ออกขับออกนอกเส้นทางนิดนึงก็น่าจะได้นะเนี่ยได้ปะวะ ได้เออได้ได้ เออลักไก่ได้ครับแต่ถ้าออกเยอะเกินไปก็ น่าจะไม่ได้ เบียดแม่งไง โอเคเลี้ยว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  ที่สามมาที่สามแล้วรอบนี้ ตรงน่าจะดีกว่าเดิมเยอะครับ โอ้โหโอ้โหแม่งโอ้ยเดี๋ยวที่สองที่หนึ่งแม่งไปไกลว่ะ เฮ้ยนี่ชนทำไมชนทำไม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาอยู่ชิบหายอยู่ที่ห้าแล้วครับ โอ้ย โอ้ยชนแหลกเลย ตอนนี้อยู่ที่ห้าเราต้องกลับมาให้ได้ โอเคเข้าเส้นชัยรอบแรกครับ เหลืออีกสอง เบียดแม่งกันดีไม่ได้ครับนะ อืม นี่เบียดข้างๆครับนี่ เอาปะกลับมาที่สามอะ โอ้ยชนอีกแล้ว เลี้ยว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  โอเคที่สองมีโอกาสแซงได้ครับไปที่หนึ่งไปไกลแล้วอ่ะ โอเคมามามาทรงดีทรงเริ่มกลับมาดี โอ้ย แม่งชนตลอดสงสัยเป็นเพราะผมชอบเหยียบคันเร่งเงี้ยเลยว่ะไม่ไม่ยอมไม่ค่อยยอมเบรกเพราะมัน มันต้องเบรกได้มันถึงจะ แบบเลี้ยวได้นิ่มอะแบบดิฟอะ เฮ้ยมันจะแซงเรา อ่าสวยที่สองมาแล้วแต่เราได้ที่สองครับ เอ้าโถโดนรีบไปกลับไปเลยวะ โอ้ยเขามาโคตรไกลเลย โอเค เนี่ยต้องชนสักทีนึงครับปีกหลุดอีกอะ โอเคมันตามกันมาละ เฮ้ยที่หนึ่งอยู่ใกล้เราเราต้องเอาที่หนึ่ง จะเป็นเพราะชนเนี่ยเรา เราเนี่ยนะอุ้ยรีเวิร์สกลับไปแก โอเคประมาณนี้น่าจะได้อยู่ อ้าวทุยตัวรีเวิร์สอีกแล้วเออรอบนี้ กลับไปไกลกว่าเดิมมา เราต้องตั้งตัวแต่แต่แรกเริ่มครับ โอ้ยชนเลย นี่ดิฟสวยอยู่รอบนี้น่าจะ นี่ไม่โดนกลับรีวิวนะครับ รอบนี้ที่หนึ่ง จะได้ไหมแต่ที่สองแล้วน่าจะน่าจะได้ครับ ที่หนึ่งไม่แน่ใจ แหกโค้งมากเลย เฮ้ยอ้าวไม่โดน reverse กลับเลยเฮ้ยอ้าวชิบหายโชคชะตาจะเป็นใจครับ ไม่ไม่เป็นใจแหละ โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยรอบนี้ ไม่โดน reverse กลับ วัดกันที่ความเร็วเส้นทางตรงครับใครเลี้ยวดีก็ได้ไปรอบนี้เออเราเลี้ยวดีกว่าเฮ้ย ที่หนึ่ง นี่เป็นไง นี่เป็นไงครับเขาเรียกว่าม้วนตัวกลับได้อะ คือที่หนึ่งครับ โอ้ย ต้องขิงๆหน่อย โอ้แต่โอ้โหเมื่อกี้เราดิฟ แม่งแบบนั้นแม่งไอ้คันที่สองแม่งเกือบตามเราทันอ่ะ โอเคมาชนะครับรอบนี้ ถือว่าสวยงาม อ้าวแล้วของรางวัลไม่ได้อะไรเลยเหรอ หรือว่าผมเคยแข่งมาแล้ว เปล่าวะ เออคงน่าจะใช่ครับ ไม่เป็นไร เราไปท้าคนแข่งดีกว่าครับ ใครแรงๆเอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนรถดีกว่า มีรถอะไรให้เปลี่ยนไหมเนี่ยเงินมีแสนหนึ่งเลย อันนี้ไม่รู้ว่ะ อาร์ เอส เจ็ด Audi อันนี้ไม่ค่อยรู้อะผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องรถอ่ะอันนี้ Dodge อันนี้ Ford นี่เอาซันน่าดีไหมแมคคาเรนแมคนาเรน แมคคาเรนเออ ซันน่าดีกว่าครับ ไม่รู้อ่านซันน่าหรือเซนน่าอะไรก็ไม่รู้ครับ อันนี้น่าจะแรงอ่ะไอ้ซันน่าเนี่ย นี่ รู้จะเสียง เครื่องเงียบป่ะอย่างเงี้ยโอ้ย อืม
Horizon Jam here. Now, there are a lot of unbelievable things about Mexico.
โอ้รถ ถือมันก็แรงกว่าสกาไลน์นะเพราะสกาไลน์มันไม่ค่อย
But you want to know the latest one?
ไม่ค่อยแรง เอ้า มันชนว่ะเดี๋ยวได้กลับไปก่อน
And drier, it has started snowing
ชนอย่างนี้
the mountain.
สงสัยอยากอยากวัด
Well, no, right, that's why it's unbelievable.
อยากแข่งใช่ไหม ล่ะ
Anyway, you want some wintry racing this season?
คันนู้นคันนู้นโอ้ยขับไปไกลแล้ว
Right there with your
รถมันน่าจะแรง พอกับเราครับ คันไหนวะ คันสีดำคันสีดำ ชนแม่ง โอ้ข้างหน้ากระจกแตกอะ เฮ้ยมันไปไกลแล้วเว้ย โอ้ยชนโอ้ยเฮ้ยไปไหนแล้ว เฮ้ยยังมีแผนที่บอกอยู่ด้วยว่ะ นู่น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  โอเค ไม่ไม่ขับไปไวจังวะ
Okay, Dingo.
มา แข่งกัน
You've just challenged a driver to a head-to-head.
เฮ้ยมีคนขับข้างในด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
Well, it is safe to do so.
ไอ้หูแม่งเกรียนแม่งขี้โกง แม่งขับออกนอกเส้นทางอ่ะโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวเราเอามั่งครับ เส้นชัยอยู่ตรงไหนวะ โอ้โหเส้นชัยโคตรใกล้อ่ะ แพ้ แพ้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ยอมไม่ยอม อ้าวรีไว้กลับไปไม่ได้วะ ต้องแก้มือครับ คันสีดำจำได้อยู่ คันนู้นคันนู้น อุ้ยหินบังอีกครับ มาวัดกันอีกรอบมา คันไหนคันนี้ใช่ไหม ใช่ปะวะ อ้าวไม่ใช่ว่ะเรียกคนละคัน อ้าวคันนั้นหายไปแล้ว มีคันนี้ แข่งกับคันหน้าได้ป่ะ รอก่อนรอก่อน ขับไวรถแรงเว้ย อ๋อ
Okay, Dingo. You've just challenged a driver to a head-to-head.
โอเค วัดกันมาด้วยฝีมือครับห้ามรอบนี้ห้ามใครแหกโค้งนะเว้ย นี่สอยตูดแม่งสอยตูดสอยตูดเอ้ย กลับก่อนขี้โกงแม่ง รถเราเหินฟ้าไปแล้ว อ้าวมีสายลับ มันแอบเอารถมาบังทางเราเมื่อกี้ครับ เฮ้ยทางตรงเรา ห้าวสวยดิแม่งแม่งล้มหมูเอ้ยช่วยแม่งล้มอะ
Four hundred yards to arrive at your destination.
แม่งขับชน ข้างเลย ดิฟดิฟโชว์เป็นไงครับ ไม่เหนือชั้น โอเค ชนะได้สามคันแล้วป่ะ ไอ้ยกดผิด กด อ่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ เออต้อง มาคันนี้ ท้าคันหน้าแข่งดีกว่าครับ เฮ้ย เปลี่ยนคันดีกว่าคันนี้แข่งได้ไหม เนี่ยรถบัสอะ ไม่น่าแข่งครับ ช่างมันเอา คันอื่น คันคันนี้ดีกว่า
Okay, Dingo.
อ่า
You've just challenged a driver to a head-to-head.
ผู้หญิงขับเรือคนเดิมปะวะ นั่นนะคนเดิมคนเดิมไอ้คนนั้นนะ ที่เราแพ้เนี่ยสงสัยมันกลับบ้านไปเปลี่ยนรถมาถือว่าเราได้แก้ตัวครับรอบนี้ โอเค เอาละข้างหน้ามีโค้ง เฮ้ยได้ว่ะ โอเครอบนี้ มันจะชนะสายๆครับ นี่รถแรง โอเคครับก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับสำหรับ Forza Horizon ห้าพันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใน part หน้าครับ